ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟนครราชสีมา หรือว่าสถานีโคราชในวันที่ เงียบเหงานะครับ วันนี้บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ขบวน ยี่สิบสอง นะครับ อุบลราชธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังเข้าสู่สถานีนครราชสีมา นะครับวันนี้ขบวน ยี่สิบสอง จะเข้าในทางที่หนึ่งนะครับ สถานีนครราชสีมานะครับ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะฮะจะทำการรื้อ นะครับทั้ง ตัวย่านสถานีแล้วก็อาคาร สถานีนครราชสีมานะครับเพื่อก่อสร้างเป็นสถานีรถไฟ ยกระดับ รองรับโครงการรถไฟความเร็วสูงและโครงการรถไฟทางคู่ มับกระเบาชุมทางถนนจิระนะครับ และภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็คงจะเป็นความทรงจำดีๆนะครับสำหรับ หลายๆคนที่ เคยใช้บริการรถไฟผ่านสถานีนครราชสีมา ซึ่งก็ มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับสำหรับสถานีรถไฟนครราชสีมาเป็นสถานีที่ มี สะพานเดินข้ามทางรถไฟนะครับ ซึ่ง ชานชาลาที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะฮะจะเป็นชานชาลาที่ มีสะพานนะครับเดินข้าม ทางรถไฟนะครับ ทั้งทิศเหนือและทิศใต้นะฮะ เป็นสะพานคอนกรีตนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ สถานีรถไฟนะครับ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟแห่งเดียวในภาคอีสานนะครับที่ มีลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ขบวนยี่สิบสองนะครับ เข้าสู่ทางที่หนึ่งสถานีนครราชสีมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำสถานีรถไฟโคราชสถานีรถไฟ ที่มีความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ